ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อครับ FC ทุกคนแล้วก็สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวครับ มื้อนี้มาเอาบรรยากาศ ตลาดลานทรายมาให้เบิ่งครับ เป็นบรรยากาศมื้อวานเด้อครับผมไปขายของอยู่ ตลาดลานทรายมื้อวานก็ขายได้อยู่ประมาณ 700-800 นี่แหละครับก็ถือว่า พอได้อยู่ครับสำหรับยุคนี้ ก็ พอไปได้อยู่ครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่เราเฮ็ดเองขายเองครับทำเองขายเองก็พออยู่ได้ครับ สิให้ขายดีคือสมัยก่อนก็บ่ได้ครับซุมื้อนี้ ก็อาศัยว่ามีออเดอร์ส่งนำครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ประมาณ น่าจะ800กว่าบาทนี่แหละครับ800กว่าบาทอยู่นี่ครับ มื้อนี้ก็เอางานมานั่งเฮ็ดนำครับเป็นบรรยากาศเมื่อวานเด้อเอามาให้เพื่อนๆเบิ่ง เอางานสร้อยเชือกร่มมานั่งถักนำครับเป็นออเดอร์ ให้ FC เพิ่นสั่งมาครับทางพุนละกาฬสินธุ์อิหยังพุนละครับเพิ่นสั่งมา50เซนครับก็เลยมานั่งเฮ็ดให้เพิ่นนำ นี่ครับ ทำไปด้วยขายไปด้วยครับล่อลูกค้าครับ อันตอนนั่งเฮ็ดอยู่นี่ก็ประมาณ3 โมงนี่แหละครับ3 โมงแลง ผมสิขายอยู่หน้าธนาคารครับหน้าธนาคารธนชาตนะครับ นี่ครับ อยู่สาธุประดิษฐ์ประมาณซอย49นี่แหละครับประมาณนี้แหละนี่ครับ นั่งถักไปนำครับ ค้าขายซุมื้อนี้ต้องทำเองขายเองนะครับจังสิอยู่ได้ครับ บ่คือสมัยก่อนนะครับแล้วนี่ครับกะขายไปเบิ่งลูกค้าไปนำครับ เดี๋ยวสิมื้อนี้ก็สิพาเบิ่งบรรยากาศของ ตลาด ลานทรายนะครับสิหลงว่าตลาดรุ่งเจริญอยู่ประจำครับเพราะว่าตลาดรุ่งเจริญผมก็มาคือกันครับแต่ว่าอันนี้เป็นตลาดลานทรายมีวันอาทิตย์ครับผมสิมาวันอาทิตย์ มาเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ นี่ครับมื้อนี้ ถักไปนำขายไปนำแล้วครับ ผมสิตัดให้มันพอดีมาแล้วก็สิมาถักเลยนะครับมาถักเป็นหัวมันไว้แล้วก็สิมามัดที่หลังอันนี้เป็นแบบ ปรับได้รูดได้เด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับสินค้าผมก็สิมีสร้อยสแตนเลสนำนะครับสร้อยสแตนเลสแล้วก็สายตะกรุด แล้วก็มีแบบเชือกต่างๆ เฮ็ดเอามั่งก็มีแล้วก็รับมาก็มีครับพี่น้อง เป็นร้านเล็กๆครับไปมาสะดวกครับนี่ครับ ขายนี่แหละคนเริ่มย่างแล้วครับคนเริ่มเดินแล้วพี่น้อง ผมสิขายอยู่ด้านนอกครับหน้าธนาคารครับบ่ได้ขาย ในตลาดลานทรายโดยตรงนะครับตลาดลานทรายก็สิเข้าไปทางในนะพี่น้อง นี่ครับ ผมก็สิมานั่ง ดักอยู่นี่ละนั่งดักเอาทางเข้านี่แหละครับ ซ้ำกันกับใส่ ไว้ปากทางนี่แหละครับพี่น้องนี่สินค้าผมนี่ครับ เป็นสร้อยหินมงคลแล้วก็สร้อยถักเฮานี่แหละ เฮ็ดเอาแน่รับมาแน่ครับปะปนกันไปนี่สวยๆครับ มื้อนี้สร้อยถักแบบเส้นใหญ่สิขายดีอยู่ครับพี่น้องได้ 3-4 เส้นอยู่สร้อยแบบเส้นละ100กว่านี่ไหมครับ นี่ครับก็สิมีหลักๆก็สิมีเส้นละ20 บาทนี่ละขายดีแบบปรับได้รูดได้นี่ละ พอได้ขาย พวกแหวนสแตนเลสพวกอันนี้เน็บพระก็เอามาปนกันครับพี่น้อง เฮาขายบ่แพงเฮาก็พออยู่ได้ขายได้อยู่ครับ บ่ถึงกับว่าต้อง กำไรมากมายแต่ว่าเฮาก็พออยู่ได้ครับ คนขายอยู่ได้คนซื้อก็ต้องพอซื้อได้นี่ครับนี่เป็นไหมญี่ปุ่นครับ ไหมญี่ปุ่นจะรับมานะครับ แล้วก็สร้อยแบบ สายโอลิงก็มีครับ นี่คือ การจัดร้านของผมครับเพื่อนๆคนไหนอยากเฮ็ดตามก็ได้ครับของผมสิเอา ท่อ เขาเรียกท่อ PVC บ่ท่อพัสลอนท่อ PVC มาตัดแล้วก็เอามาพับได้เด้ครับของผมพับใส่กล่องเรียบร้อย แล้วก็มาตั้งร้านครับเป็นร้านเล็กๆเป็นธุรกิจของเฮาธุรกิจส่วนโต แม่นสิได้น้อยได้หลายก็เป็นของเฮาครับพี่น้อง ในยุค เศรษฐกิจแบบนี้ข้าวยากหมากแพงเฮาก็ขายพออยู่ได้ครับกำไรมือหนึ่งก็ 400-500 300ก็พออยู่ได้อยู่ครับ นี่ครับตั้งอยู่หน้าธนาคารจังซี่แหละครับร้านน้อยๆตั้งอยู่กับร้านกาแฟครับพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศคนก็บ่ทันย่างปานใดครับเพราะว่ามันก็ยังอันเว้นอยู่ เดี๋ยวประมาณ 4-5 โมงนี่แหละครับ 5-6 โมงนี่ ผมขายอยู่นี่ก็สิประมาณ 2 ทุ่มครับเก็บนี่ครับร้านเล็กๆครับ ขายอยู่หน้าธนาคาร ธนชาต อันนี้ธนาคารธนชาตกับทหารไทยว่าเพิ่นร่วมกันครับนี่ครับ งานเพิ่นบ่ได้เสียค่าที่ครับพี่น้องอยู่นี่ เพราะว่าเพิ่นก็สิสงสารล่ะเพิ่นให้ขายฟรี <laughs> ขายอยู่หน้าธนาคารครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศลูกค้าก็เริ่มมาเลือกครับ ลูกค้าก็เริ่มมาเลือกสร้อยเลือกแหวนครับพี่น้องขายได้ซุอย่างล่ะครับ ของเราทำเองขายไม่แพง ขายได้เรื่อยๆครับ นี่ครับ ว่าสิเป็นแหวนเป็นสร้อยข้อมือ เอามาปนกันครับท่านผู้ใดกำลังมองหา อาชีพ กะอันนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ไปลองเบิง <coughs> ใครสนใจสิรับไปขายก็โทรมาได้เด้อ รับสร้อยถักสร้อย แบบปรับได้ครับผมก็ส่งบ่แพงครับพี่น้อง ติดต่อมาได้เลย 0853679443 เด้อสนใจอยากรับสินค้าเราไปขายก็พออยู่ได้ขายได้อยู่พี่น้องส่งบ่แพง นี่ คือบรรยากาศนี่อีกเจ้าหนึ่งนะครับอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นขายสร้อยเลสที่เหลียวเห็นว่าเมื่อกี้นี่เจ้าของเพิ่นครับ นี่พูนผมสิขายเลยไปพุ่นครับ บรรยากาศตลาดลานทรายครับ เดี๋ยวจะ รอลูกค้าก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งแค่นี้ล่ะอยู่ดีมีแฮงสุคนเด้อ